ตามนี้ข้อมูลจังหวัด ใครชอบสไตล์นี้ก็ลองไปจับเอาดูนะ ทีนี้ถ้าถ้าเราให้ดูอีกจุดหนึ่งคือบันไดอะ ความผิดพลาดของเราเพราะหนึ่งอาจารย์แม่เราแปลเข้าศูนย์อยู่
ครับ
แต่เราไม่เดินศูนย์ เราไปเชียร์แต่ตัวตัวหลักคือไม่เอาศูนย์นะ คล้ายๆเมื่อกี้เนาะ นี่สามแปดแปดปั๊บเราก็ไปเล็งไปว่าสามสี่เก้าสี่สี่เก้าเจ็ดสี่เก้าถามว่าตัวหลุดข้างมันตรงไหนเห็นไหมนี่ สามศูนย์เก้าก็อยู่ใกล้ๆที่เราเราเดินกันอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้เลขวันนี้น่าจะอยู่ดงนี้ยังมีประโยชน์ จับดีๆยังมีประโยชน์ดงนี้นะ
อืม
ผมว่ายังมีประโยชน์อยู่เลยนั่งคิดอยู่ว่าเออใครจะทำอะไรงวดนี้ หิน
อายุ
อะไรนะ <laughs> ลืมชื่อแล้ว
นี่ไง
อืมอืม
เดี๋ยวน่าจะแป๊บเดี๋ยวนี้นี่แหละดงนี้ยังมีประโยชน์ ดงนี้กรณีศึกษาว่าเขาเปลี่ยนเป็นบันไดเป็นล่างหรือเปล่า
ครับ
นะเลยเราต้องรอว่า เราต้องไปหาบันไดอื่นมาเสริมอีก ถ้าจุดนี้น่าคิดอยู่แล้วยังมีนะมีเปอร์เซ็นต์น่าคิดเพราะเขาเริ่มตั้งแต่ สองสองเจ็ด แล้วก็ สามแปดแปดแล้วก็มาสามศูนย์เก้าเห็นไหม ดงนี้ยังมีประโยชน์
อืม
นะครับในการคิดทีนี้ อะไรนะลูกปกเป็นอะไรนะลืมละ
ก้อนหินอะไรนะมีอยู่นะ
ภูอะไรสามอะไรนะ
หินสามวา
หินสามวา
จ้ะบึงกาฬ
สามวา
บึงกาฬจังหวัดบึงกาฬจังหวัดใหม่จังหวัดที่เจ็ดสิบหกใช่ไหม
ใช่ แค่มาถึงแล้วปั๊ม
ใช่ครับ
จังหวัดที่เจ็ดสิบหก
ถึงปั๊ม
เดี๋ยวนะแป๊บเดี๋ยวดูดูข้อมูลก่อนเพราะว่าผม
หินสามวาบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬใช่ไหมหินสามวา
ใช่
เดี๋ยววิจารณ์ลูกก่อนนะยังไม่ได้แปลวันนี้ยังไม่แปลอาจารย์แม่หรอกเพราะ มีหลายเรื่องหลายกรณีเดี๋ยวเขาว่ามันไปออกศูนย์เก้า
แม่น
ตัวหัวเราให้เก้าศูนย์ห้านะจะจำ
มีสามมีห้ามีเก้า มีแปดมีหก
มีหนึ่ง
แต่ตัวหัวเราให้เก้าศูนย์ห้านะจะจำได้
อืม
<laughs> มันไปออกศูนย์เก้า
แต่อาจารย์แม่เราก็มีเก้ากับศูนย์นั่นแหละ
อ่าศูนย์อาจารย์แม่ไม่รู้ยังไม่ได้จับมาอยู่บนที่นอนนะ
อืม มีมีภาพเก่ามี
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเขาว่ากันนะ ถ้ามาแบบนี้เป็นสิบเอ็ด ถ้ามาแบบคนคิดไม่ถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้จ้ะเพราะผมมองมาแล้ว ถ้าเป็น หินเรียงกันสามัญแบบนี้เราก็คิดไม่ เราคิดถึงที่สมัยจะไม่ถึง ผมมองมองภาพของ
ครับ
ของปกฉลาก ถ้าคุณไปออกสามหนึ่งหนึ่งก็ไม่เสียหาย
อืม
เพราะหินมันมีสาม ไอ้ที่มันเป็นนอนๆคือเป็นเลขหนึ่ง
เป็นสไตล์โบราณหรือเปล่า
หนึ่งสามตัว หรือคุณจะไปออกเลขโบราณสามหนึ่งหนึ่งเป็นไปได้ไหม
ใช่ พวกพวกพวกสไตล์โบราณ
เออเป็นเลขโบราณเพราะว่าสองปีก่อนหรืออะไร
ใช่
สองหรือสามปีก่อนเขาออกสี่หนึ่งหนึ่ง
ครับ
นี่เขาเว้นมาปีสองปีนี่เขามาออกสามหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า เป็นเลขท็อปฮิตนะครับเป็นเลขท็อปฮิตที่เขาเรียกว่า
ครับ
งวดนั้นอั้นดูเดือดเลยปีนั้นประมาณสักสิบกว่าปีแล้วมั้งอั้นกันดูเดือด เป็นเลขใบสั่งหรืออะไรประมาณนี้
ครับ
ในแนวคิดเรานะเป็นความคิดเราเฉยๆว่าเลขนี้จะต้องล็อกแบบนี้
มา
มันก็ออกจริงๆด้วยงวดนั้น
บ้านโนนหินแห่เพิ่นว่า
แต่แล้วมันหายไปนานแล้วเป็นสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
บ้านเขาอยู่บ้านโนนหินแห่
โดนหินแห่บ่
อืม
อืมเราจะวางอาจารย์แม่ยังไงเดี๋ยวเขาว่ากันทีนี้วิจารณ์ไป หินสามวานหินห้าหินหกอ้าวเริ่มได้แล้ว
ครับ
สามแปดห้าหก
สามแปดห้าหก
แล้วทีนี้
อีกตัวหนึ่ง
อะไรเนาะนี่
สามแปดห้าหกอีกตัวหนึ่ง
มันอยู่บนภูเขานะ
ศูนย์ ศูนย์ <laughs> คือนี่ไหม
ต้องมีเลขเก้า สามแปดห้าหกเก้าแล้วขาดอะไรอีกตัวอยู่ประมาณนี้ เราจะเอาอะไรใส่แล้วต้องดูทางเรื่องหอยก่อน วานประวานสามตัว
ครับ
เดี๋ยวดูดีๆดูอันนี้คือรูปเขาวาดให้เห็นเราชัดๆวานวานสามตัวมันเป็นหินห้าหินหกบนอยู่บนภูเขา ภูเขาก็เลขเก้าต้นไม้ก็เลขแปด พระอาทิตย์ก็ไม่มี <laughs> เจ้าศูนย์อีกหรือเปล่าไม่มีนะ
อืม
เดี๋ยวต้องเอามันมีตัวฝากอีกสักตัวหนึ่งสองตัวแล้วจะจะเอาอะไร เบื้องต้นมีสามมีแปดมีห้ามีหก แล้วก็มีเก้า มีสามมีแปดมีห้ามีหก มีสามมีแปดมีห้ามีหกแล้วเลขเก้าแล้วเลขขาดอีกตัวนึง แล้วเราจะเอาอะไรเป็น center อยู่ประมาณนี้นะ คือปลาไม่ต้องแปลแล้วเพราะมันมีต้นไม้เป็นเลขแปดอยู่แล้ว
ว่าหิน หินห้าหินหกโมง
หินห้าหินหก
อืม
บนภูเขา หินเลขเก้าคือหินอยู่นี่บนภูเขานะ
ต้นไม้
นะมันจะมีเป็นเขาเอิ้นภูอย่างกับโบโหเนาะนี่ <laughs> ภูหินสามวานนี่เนาะ
น่าจะเป็นจุดชมวิวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
เลขหนึ่ง เอาวะถ้าเลขหนึ่งผมสนับสนุนเพราะผมคิดไว้น่าจะเป็นเลขหนึ่ง
ครับ
ถ้าดูรูปของจริงนะรูปของจริงเขามี เอฟซี
ไอ้ปูอันนั้นแล้วก็กระลาดอยู่นี่
เดี๋ยวนะดูรูปของอันนี้เมื่อกี้รูปวาด นี่คือรูปของจริงเนาะเอาให้ดู เอฟ ซี เขาส่งมาให้เนาะในกลุ่มเนาะ
อืม รูปจริงจะสวยกว่าในปก
มันก็เหมือนกับเลขหนึ่งนั่นละเป็นตัวเป็นตัวเลขหนึ่ง ก็น่าจะมีหนึ่งมีสามมีแปดมีห้ามีหกมีเก้า
ครับ
หนึ่งสามห้าแปด หนึ่งสามห้า แปด หกกับเก้าอยู่ประมาณนี้ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ตัวเลข เห็นบอกมันเป็นผู้ได้นี่ผู้ เอาลาวเนาะมีเป็นผู้หินคืออยู่บนผู้
ครับ
หินห้าหินหก หินอยู่บนผู้ผู้คือเลขเก้า
มาแต่แพรวยังมาไม่ถึง
ปีที่แล้วออกห้าเก้า
เรามาถึงแล้ว
มา
สาม
อืมมาก
เก้าจะดื้อมาอีกไหมดื้อเมื่อกี้ก็ดื้อมาแล้วเนาะปีที่แล้วก็ออกหกเก้าศูนย์มาออกศูนย์เก้างวดนี้เขาจะดื้อเก้าหรือเปล่าเพราะปีที่แล้วออกเก้าสองงวดติด
อืม
นี่เขาจะดื้อเก้าอีกไหม เรามาวัดกันแต่ว่า ความเป็นไปได้คือหิน หินสามวานนี่คือเป็นหินที่อยู่บนภูเขา แยกแยะกันแบบนี้คือภูเขาก็เลขเก้าหินห้าหินหกมีสามอัน ที่เหมือนปลาวาฬ
ครับ
ทีนี้ต้นไม้เป็นเลขแปดนะครับก็ตามนั้นเลยน่าจะแปลได้ประมาณนั้นเพียงแต่เราว่าเราจะจับ center ยังไงแบบนี้แค่นั้นเองเนาะ
ครับ
ยังไม่วางมั้งอาจารย์แม่ยังโดนฟ้าผ่าตายเขาเกิดสองห้าศูนย์หก เอ้ยศูนย์เจ็ด
อืม สองห้าศูนย์เจ็ด
สองห้าศูนย์เจ็ดเป็นน้องผมปีนึง
นานนาน
แต่เรียนพร้อมกันนะแต่เขาเป็นน้องปีเขาเป็นน้อง เป็นผู้หญิงตาย
ครับ
นะก็ไม่รู้มันจะเกี่ยวหรือเปล่า ที่ฝันที่จำได้เลยเมื่อคืนก็ฝันเกี่ยวกับน้ำ มาท่วมหลังบ้านอะไรประมาณนี้มันไม่เป็นตัวเลขเลยไม่อยากพูดอะนะ
มีบัวด้วย
ตามนี้ข้อมูลจังหวัด ใครชอบสไตล์นี้ก็ลองไปจับเอาดูนะ โอเคเนาะ ทีนี้ถ้าถ้าเราให้ดูอีกจุดหนึ่งคือบันไดอะ ความผิดพลาดของเราเพราะหนึ่งอาจารย์แม่เราแปลเข้าศูนย์อยู่
ครับ
แต่เราไม่เดินศูนย์ เราไปเชียร์แต่ตัวตัวหลักคือไม่เอาศูนย์นะ คล้ายๆเมื่อกี้เนาะ นี่สามแปดแปดปั๊บเราก็ไปเล็งไปว่าสามสี่เก้าสี่สี่เก้าเจ็ดสี่เก้าถามว่าตัวหลุดข้างมันตรงไหนเห็นไหมนี่ สามศูนย์เก้าก็อยู่ใกล้ๆที่เราเราเดินกันอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้เลขวันนี้น่าจะอยู่ดงนี้ยังมีประโยชน์ จับดีๆยังมีประโยชน์ดงนี้นะ
อืม
ผมว่ายังมีประโยชน์อยู่เลยนั่งคิดอยู่ว่าเออใครจะทำอะไรงวดนี้ หิน
ไม่รู้
อะไรนะ <laughs> ลืมชื่อแล้ว
นี่ไง
อืมอืม
เดี๋ยวนะแป๊บเดี๋ยวนี้นี่ล่ะดงนี้ยังมีประโยชน์ ดงนี้กรณีศึกษาว่าเขาเปลี่ยนเป็นบันไดเป็นล่างหรือเปล่า
ครับ
นะเลยเราต้องรอว่า เราต้องไปหาบันไดอื่นมาเสริมอีก ถ้าจุดนี้น่าคิดอยู่แล้วยังมีนะมีเปอร์เซ็นต์น่าคิดเพราะเขาเริ่มตั้งแต่ สองสองเจ็ด แล้วก็ สามแปดแปดแล้วก็มาสามศูนย์เก้าเห็นไหม ดงนี้ยังมีประโยชน์
อืม
นะครับในการคิดทีนี้ อะไรนะรูปปกเป็นอะไรนะลืมละ
ก้อนหินอะไรนะ มีอยู่นะ
ภูอะไรสามอะไรนะ
หินสามวา
หินสามวา
จ้ะบึงกาฬ
สามวา
บึงกาฬจังหวัดบึงกาฬจังหวัดใหม่จังหวัดที่เจ็ดสิบหกใช่ไหม
ใช่ แค่มาถึงแล้วปั๊ม
ใช่ครับ
จังหวัดที่เจ็ดสิบหก
ถึงปั๊ม
เดี๋ยวนะแป๊บเดี๋ยวดูดูข้อมูลก่อนเพราะว่าผม
หินสามวาบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬใช่ไหมหินสามวา
ใช่
เดี๋ยววิจารณ์ลูกก่อนนะยังไม่ได้แปลวันนี้ยังไม่แปลอาจารย์แม่หรอกเพราะ มีหลายเรื่องหลายกรณีเดี๋ยวเขาว่า